สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมพบกนกฉัตรสมชัยจะพาท่านผู้ชมไปฝึกสมองผ่านกิจกรรมต่างๆซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณอนัญญาตรีวิสูตรหรือคุณบลูนักจิตวิทยาคลินิกคลินิกตรวจสุขภาพและส่งเสริมสุขภาวะคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจะมาให้ความรู้ในหัวข้อกิจกรรมกลุ่มฝึกสมองสูงวัยแข็งแรงสวัสดีครับคุณบลู
สวัสดีค่ะคุณภพ
ก่อนอื่นครับ ผมต้องสอบถามก่อนว่าการฝึกสมองเนี่ยครับสามารถป้องกันสมองเสื่อมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างไรบ้างครับคุณบลูสำหรับผู้สูงอายุ
ค่ะการฝึกสมองเพียงอย่างเดียวนะคะคงไม่เพียงพอสำหรับการป้องกันค่ะซึ่งการป้องกันสมองเสื่อมควรเริ่มตั้งแต่ก่อนเข้าวัยสูงอายุร่วมกับการดูแลสุขภาพนะคะการทำกิจวัตรประจำวันการทำกิจกรรมฝึกสมองประกอบกันหลายๆอย่างนะคะก็จะสามารถป้องกันได้ประมาณ 40% เลยค่ะตัวอย่างเช่นนะคะการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันนะคะหลีกเลี่ยงสารหรือยาที่อาจจะเกิดอันตรายต่อสมองและควรปรึกษาแพทย์ทุกครั้งในการใช้ยาค่ะการที่เรามีความเครียดก็เหมือนกันค่ะความเครียดและอาการซึมเศร้าเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยจำอะไรไม่ได้ไม่ค่อยดีเช่นกันค่ะ
จากที่คุณบูได้เล่ามานะครับการป้องกันภาวะสมองเสื่อมจะเกิดขึ้นจากการดูแลสุขภาพการทำกิจวัตรประจำวันการทำฝึกกิจกรรมฝึกสมองประกอบกันหลายๆอย่างนะครับแล้วอย่างนี้เราควรหากิจกรรมอะไรดีล่ะครับในการฝึกสมองสำหรับผู้สูงอายุดีล่ะครับคุณบลู
โดยปัจจุบันนะคะผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยสามารถ พบได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนอายุที่มากขึ้นด้วยเช่นกันโดยจะเพิ่มเป็น2เท่าทุก5ปีค่ะหลังอายุ60ปีนะคะตัวอย่างเช่นพบ 1% เมื่ออายุ60ปีพบประมาณ 4% ค่ะเมื่ออายุ70ปีและพบ 16% นะคะเมื่ออายุ80ปีพออายุมากขึ้นนะคะการทำงานของสมองบางด้านเนี่ยก็จะถดถอยลงไปตัวอย่างเช่นนะคะมีความจำลดลงนะคะมีสมาธิลดน้อยลงอาการหลงลืมมากยิ่งขึ้นรวมถึงการวางแผนการตัดสินใจก็ลดน้อยลงเช่นกันฉะนั้นนะคะกิจกรรมฝึกสมองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นกระบวนการรับรู้โดยกิจกรรมสมองที่ดีค่ะต้องเหมาะสมกับบุคคลนะคะรวมถึงความสนใจด้วยหากเรามีแรงจูงใจเนี่ยเราก็จะทำได้บ่อยมากยิ่งขึ้นยิ่งเรามีปฏิสัมพันธ์ทำร่วมกับผู้อื่นก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยได้เกิดความคลายเครียดลงไปด้วยนะคะการมี การเคลื่อนไหวร่างกายมีกระบวนการคิดที่ดียิ่งขึ้นเนี่ยตัวอย่างเช่นนะคะการออกกำลังกายที่ควบคู่ไปกับการคิดการอ่านไม่ว่าจะเป็นตาราง9ช่องถ้าคุณพบเคยได้ยินนะคะแล้วก็
ครับ
การรำหรือลีลาศนะคะซึ่งวันนี้นะคะบูจะมาแนะนำกิจกรรมฝึกสมองค่ะโดยเน้นการเคลื่อนไหวกับการทำกิจกรรมกลุ่มค่ะเพื่อช่วยกระตุ้นสมองและก็บนการรับรู้มากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วกิจกรรมฝึกสมองที่เน้นการเคลื่อนไหวแบบกิจกรรมกลุ่มเราต้องทำอย่างไรบ้างล่ะครับคุณบู
กิจกรรมฝึกสมองที่เน้นการเคลื่อนไหววันนี้นะคะจะเป็นท่าบริหารแบบที่1ค่ะโดยเราจะเน้นกลุ่มอยู่ที่ประมาณ 5-8 คนนะคะเนื่องจากจะเป็นการช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยจดจ่อและมีสมาธิในการทำท่าทางเพิ่มมากขึ้นด้วยอาจจะให้คุณพบนะคะลองมาเข้าร่วมกิจกรรมในการทำพร้อมๆกันในวันนี้ค่ะ
ได้เลยครับคุณบลู
ค่ะเดี๋ยวเราเชิญชุดสาธิตวันนี้กันเลยนะคะ
วันนี้เราก็มีชุดสาธิตมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับคุณบูเดี๋ยวเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับ
ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะบูก็จะมี3ท่าทางนะคะให้ทุกท่านได้จำและทำพร้อมๆกันนะคะเริ่มที่ท่าที่1นะคะให้ทุกท่านตบอกพร้อมกันค่ะ ต่อไปนะคะตบมือค่ะ แล้วก็ตบตักค่ะ ตบอกนะคะ ตบมือค่ะ แล้วก็ตบตักค่ะทีนี้ให้ลองทำเองพร้อมกัน3ครั้งนะคะทำได้เลยค่ะ ดูเหมือนจะไม่พร้อมกันบางคนนะคะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมเลยนะคะโดยที่เรานะคะจะให้ทุกคนทำท่าค่ะท่าที่1ทำคนที่1นะคะท่าที่2ทำคนที่2และท่าที่3คนที่3เรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะพอจบท่าที่3ปุ๊บ คนที่4ทำท่าที่1เดี๋ยวเป็นยังไงเราไปชมกันเลยนะคะคนที่1ค่ะทำท่าได้เลยค่ะคนที่2ค่ะ ค่ะต่อได้เลยค่ะ ถูกต้องนะคะอันนี้คือการตบอกตบมือแล้วก็ตบตักสลับกันนะคะโดยการคงสมาธิไว้ก่อนเดี๋ยวขออีกครั้งหนึ่งนะคะขออีกครั้งหนึ่งทำได้เลยค่ะ ยากไหมคะคุณภพ
นิดหน่อยครับคุณบูแต่สามารถทำได้นะครับ
โอเคค่ะกิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นการช่วยคงเรื่องของสมาธิอีกทีหนึ่งนะคะ
คุณบูครับผมอยากจะทราบว่ากิจกรรมที่ช่วยฝึกสมองที่จำท่าทางแล้วยังส่งเสริมในส่วนด้านใดได้บ้างครับคุณบู
ค่ะคุณภพกิจกรรมนะคะนอกจากจะส่งเสริมเรื่องการจดจำท่าทางแล้วเนี่ยยังเป็นการฝึกเรื่องของการคงความสนใจเอาไว้นะคะบางทีเนี่ยเราอาจจะถูกเบี่ยงเบนความสนใจในการทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะหากเราคงสมาธิการจดจ่อเนี่ยเราจะสามารถทำกิจกรรมนั้นได้อย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการทำปฏิสัมพันธ์ภายในกลุ่มเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
แบบนี้นอกจากจะต้องฝึกการจำท่าทางแล้วยังต้องคงสมาธิกับการมองท่าของคนในกลุ่มอีกครับแล้วกิจกรรมถัดไปล่ะครับคุณบูจะเป็นอย่างไรบ้างครับคุณบู
กิจกรรมถัดไปนะคะจะเป็นการบริหารสมองแบบที่2ค่ะก็คือจะเป็นการพูดทวนชื่อผลไม้ของคนก่อนหน้านี้นะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนคิดชื่อผลไม้ไว้ในใจนะคะหลายๆชื่อให้เวลาประมาณ2นาทีนะคะในการคิดชื่อคิดได้เลยค่ะค่ะตัวอย่างในการทำกิจกรรมนะคะจะเป็นการพูดทวนชื่อผลไม้ของคนก่อนหน้าค่ะโดยผู้ที่เล่นคนที่1นะคะพูดชื่อผลไม้ที่คิดไว้ได้เลยค่ะ
มะละกอค่ะ
ทีนี้นะคะคนที่2จะพูดชื่อทวนผลไม้ของชื่อแรกก่อนคนแรกก่อนแล้วก็ตามด้วยชื่อผลไม้ที่ตัวเองคิดขึ้นมานะคะคนที่2คิดว่า
มะละกอกล้วย
ค่ะต่อไปคนที่3ค่ะ
มะละกอกล้วยส้ม
ค่ะอันนี้คือตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำจริงๆเลยแต่รอบนี้ห้ามเหมือนเดิมนะคะห้ามชื่อผลไม้ชุดเดิมนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะคะโอเคเดี๋ยวจะเริ่มจบไปที่คุณภพเลยนะคะเริ่มได้เลยค่ะ
ฝรั่ง ฝรั่งแตงโม ฝรั่งแตงโมกล้ วยค่ะ ฝรั่งแตงโมกล้วยส้มโอ
ฝรั่งแตงโมกล้วยส้มโอเงาะครับ
เรายังไปได้อีกไหมคุณนุ่นได้ไหมคะ
ฝรั่งแตงโมกล้วยส้มโอ เงาะมังคุด ฝรั่งแตงโมกล้วยส้มโอเงาะมังคุด ลิ้นจี่
ค่ะพอค่ะทีนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเรามีคนในกลุ่มนะคะผู้เล่นเนี่ยประมาณ 5-8 คนเนี่ยจะทำให้เราได้ฝึกสมองเพิ่มขึ้นด้วยในการพูดทวนชื่อผลไม้คนข้างหน้านะคะคุณพบค่ะกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการฝึกความสนใจจดจ่อจากการฟังค่ะและการระลึกข้อมูลชื่อผลไม้ต่างๆในการมาตอบในทำกิจกรรมอีกทีค่ะคุณพบ
โหค่อนข้างใช้สมาธิและการจดจำมากๆเลยนะครับคุณบู
ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะมาลองใส่ท่าทางเข้าไปด้วยนะคะนอกจากการพูดชื่อเพียงอย่างเดียวโอเคทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านทำท่าทางเหมือนตอนแรกนะคะมีท่าอะไรบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย
ตบอก
โอ
ตบมือตบตักครับ
อีกรอบนึงค่ะ
ตบอกตบมือตบตัก
อีกรอบนึงค่ะ
ตบอกตบมือตบตัก
ทีนี้จะให้เปลี่ยนจากชื่อผลไม้เป็นชื่อสัตว์นะคะทำยังไงได้บ้างเราจะใส่ท่าทางลงไปตัวอย่างเช่นสมมุติว่าบูบอกว่าตบอก กุ้งอย่างนี้ค่ะคนถัดไปก็ต้องเป็นตบอะไรคะ
ตบ
ตบมือแล้วก็พูดกุ้งแล้วก็ชื่อสัตว์ของตัวเองโอเคเดี๋ยวเรามาลองตอนแรกกันก่อนเลยอ่ะเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ
แมว
แมวหมา
แมวหมาหนู แมวหมาหนูงู
แมวหมาหนูงู ช้าง
ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกิจกรรมจริงๆได้เลยค่ะเดี๋ยวเริ่มคนที่1ค่ะท่าเป็นยังไงคะ
แมวค่ะ
แมวหมา
แมวหมาหนู แมวหมาหนูงู
แมวหมาหนูงู ช้าง
ต่อได้ไหมคะ
แมวหมาหนูงูช้างไก่
แมวหมาหนูงูช้างไก่ลิง
แมวหมาหนูงูช้างไก่ลิงกุ้ง แมวหมาหนูงูช้างไก่ลิงปลา
ค่ะโหเมื่อกี้ก็คือทุกคนสามารถคิดชื่อแล้วก็ทำท่าทางได้ค่อนข้างเก่งกันมากเลยนะคะจริงๆแล้วกิจกรรมนี้นะคะสามารถเปลี่ยนท่าทางก็ได้หรือเปลี่ยนหมวดหมู่ก็ได้เช่นกันค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อสัตว์สถานที่หรือจังหวัดก็ได้เช่นกันนะคะคุณภพ
เมื่อเรานำท่าทางและการนึกชื่อนะครับจะช่วยส่งเสริมด้านใดได้บ้างครับคุณบู
กิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการส่งเสริมเรื่องของความคงสนใจค่ะแล้วก็การสังเกตผ่านท่าทางรวมถึงการฟังด้วยเช่นกันค่ะการระลึกข้อมูลชื่อสัตว์ต่างๆนะคะในการตอบในทำกิจกรรมค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเราได้การเคลื่อนไหวเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็จะเป็นการฝึกเรื่องของการออกกำลังกายค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะบูจะมีกิจกรรมบริหารสมองค่ะโดยเป็นการกระตุ้นจำท่าทางผ่านท่าออกกำลังกายต่างๆค่ะ ค่ะโดยท่าทางในการออกกำลังกายที่วันนี้บูเอามาเสนอนะคะก็จะมีการใช้เก้าอี้ร่วมด้วยเพื่อป้องกันการล้มหรือการเกิดอุบัติเหตุระหว่างทำกิจกรรมนะคะคุณภพ
อืม ได้เลยครับ
วันนี้จะมีทั้งหมด4ท่านะคะที่จะให้ทำเดี๋ยวให้คุณภพทำท่าที่1ได้เลยค่ะเกาะที่เก้าอี้นะคะแล้วก็เขย่งปลายเท้าค่ะขึ้นมา นี่คือท่าที่1นะคะ ท่าที่2นะคะก็คือเกาะที่เก้าอี้เหมือนเดิมค่ะแล้วงอขาค่ะเข่าข้างนึง ใช่ค่ะระหว่างที่ทำก็อยากจะให้เกร็งส่วนของขาไปด้วยเนาะต่อไปนะคะเอาขาลงค่ะท่าที่3นะคะจะเป็นการเตะขาออกด้านข้างค่ะข้างไหนก็ได้ค่ะเตะออกไปได้เลย ใช่ ต่อไปนะคะท่าที่4ค่ะจะเป็นการชูมือยกขาข้างเดียวกันค่ะทำได้เลยค่ะ โอเค ระหว่างที่ทำนะคะให้ระวังอุบัติเหตุแล้วก็การเจ็บกล้ามเนื้อบางส่วนบางท่านเนี่ยมีเรื่องของข้อไหล่ถ้าเกิดยกมือมากๆเนี่ยก็จะติดแบบจะเจ็บส่วนนี้ได้ให้ลองเปลี่ยนท่าแล้วนำกิจกรรมนี้ไปใช้อีกทีนึงทีนี้ท่าทางต่างๆนะคะเดี๋ยวจะให้มีชุดสาธิตนะคะมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะว่าเราจะทำเป็นกลุ่มได้อย่างไรได้บ้างเดี๋ยวเราเริ่มกันได้เลยค่ะ
แล้วถ้าหากเป็นกิจกรรมกลุ่มล่ะครับคุณบูสามารถทำยังไงบ้างได้บ้างครับ
กิจกรรมกลุ่มนะคะเดี๋ยวบูจะให้จำเป็น4คำสั้นๆเลยจะได้จำท่าทางได้ง่ายขึ้นด้วยคำแรกคือคำว่าเขย่ง นะคะคำที่2คำว่างอคำที่3คำว่าเตะและคำที่4คำว่าชูนะคะเดี๋ยวพูดพร้อมกันมีอะไรบ้างนะคะ
เขย่งงอเตะชู
ทีนี้เดี๋ยวเราใส่ท่าลงไปด้วยให้ทำท่าพร้อมกันนะคะเขย่งค่ะ ตามท่าที่สอนไปตอนแรกเลยค่ะ งอค่ะ
งอ
งอคืองอเข่านะคะต้องระวังการหกล้มระหว่างทำด้วยนะคะให้เกาะเก้าอี้ไว้ท่าที่3ค่ะ
เตะ
เตะคือการเตะออกด้านข้างนะคะท่าที่4ค่ะ
ชู
ชูคือชูแขนข้างเดียวกันกับที่ยกขานะคะทีนี้เดี๋ยวจะให้ทำกิจกรรมกลุ่มผ่านการจำและโดยที่คนแรกนะคะเริ่มที่ท่า
เขย่ง
เขย่งคนที่2ต้องเริ่มท่าอะไรคะ
งอ
คนที่3ค่ะ
เตะค่ะ
ถูกต้องค่ะวนมาที่เดิมค่ะ
ชู
ชู
ชูถูกต้องอันนี้คือตัวอย่างเฉยๆนะคะบางทีเราถ้าเราเริ่มใหม่เราจะทำได้ไม่คล่องแต่ถ้าเกิดว่าเราทำบ่อยๆเนี่ยเราก็จะมีความคล่องแคล่วเกิดขึ้นแน่นอนเดี๋ยวเราเริ่มทำจริงเลยนะคะพร้อมนะคะชุดสาธิต พร้อมนะคะเดี๋ยวเริ่มคนแรกเลยค่ะ
งอ เตะ ชู
ทำอะไรต่อคะ
เขย่ง งอ เตะ ชู
โอ้เก่งมากเลยเยี่ยมเลยค่ะนี่ก็คือกิจกรรมนะคะที่นอกจากเราจะได้เรื่องของการจำแล้วเนี่ยก็ยังได้เรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อในการยืดอีกด้วยนะคะโอเคค่ะกิจกรรมข้างต้นนะคะเราอาจจะเป็นการฝึกสมองเรื่องของการวางแผนและการเรียงตามลำดับนะคะการตัดสินใจในการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาใช้งานนะคะแล้วก็ ยังคงความสนใจจดจ่อการสังเกตนะคะแล้วก็ได้ท่าทางได้ออกไปนำไปใช้กับเพื่อนภายในกลุ่มด้วยค่ะ
แล้วอย่างนี้เราไม่ได้มาทำกิจกรรมแบบกลุ่มเราสามารถฝึกสมองยังไงได้บ้างครับคุณบูด้วยตัวเองนะครับ
จริงๆแล้วกิจกรรมในชีวิตประจำวันนะคะเป็นส่วนหนึ่งที่เราสามารถฝึกสมองได้ทุกวันนะคะตัวอย่างเช่นเนี่ยการจำรายการต่างๆเพื่อซื้อของจำขั้นตอนต่างๆในการทำอาหารนะคะหรือทำกิจกรรมใหม่ๆที่ท้าทายค่ะเช่นดนตรีศิลปะการอ่านหนังสือนะคะการเล่นเกมเชาวปัญญารวมถึงการออกกำลังกายด้วยเช่นกันกิจกรรมทางสังคมในการพูดปะพูดคุยกับผู้อื่นค่ะเราลองเลือกรูปแบบกิจกรรมที่เราชอบและนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองก็น่าจะเหมาะสมมากที่สุดแล้วก็เริ่มมีแรงจูงใจมากขึ้นค่ะคุณภพ
ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณชุดสาธิตทั้ง3ท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ผมก็ได้รับสาระความรู้ได้ร่วมกิจกรรมฝึกสมองนะครับมากยิ่งขึ้นเลยครับคุณบูก่อนจากการวันนี้คุณบูอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังบ้างครับคุณบู
ค่ะการฝึกสมองที่ดีนะคะควรลงมือปฏิบัติด้วยตนเองค่ะการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะควรเลี่ยงการพูดกระตุ้นความรู้สึกในสิ่งที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยทำไม่ได้นะคะเนื่องจากจะลดความมั่นใจแล้วยังส่งผลต่อความเครียดและความเครียดเนี่ยจะยิ่งทำให้เขายิ่งสับสนมากกว่าเดิมพยายามใช้ภาษากายร่วมด้วยค่ะเช่นการสบตายิ้มให้ทำให้ผู้ทำกิจกรรมนะคะมีความมั่นใจแล้วก็กล้าที่จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับความจำมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับและในวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณคุณบูนักจิตวิทยาคลินิกตรวจสุขภาพและส่งเสริมสุขภาวะภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Pr มหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้ความรู้ในวันนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ ในเนื้อหาสาระความรู้ในเรื่องถัดไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ